สวัสดีครับ นี่ก็ บรรยากาศเช้าๆครับ ที่ศูนย์คด อันนี้อากาศดีครับ อันนี้ก็พลายแมคโครครับ ข้างหลังนู้นก็จะเป็นน้องจอยครับ เอามาผสมพันธุ์ครับ ก็ผสมไปแล้วได้สองครั้งครับ วันนี้ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้ทำการผสมพันธุ์ ต่อครับ อันนี้ก็พลายสมพรของเราครับ ตัวใหญ่สูงมากครับ งาสวยครับ สูงมากครับ นิสัยดีครับ ครับ สูงครับ หุ่นดีครับ วันนี้ก็ หาเชือกหกเชือกครับ นี่ก็ น้องเล็กของเราครับพลายธันวา ขี้เล่นครับขี้เล่นครับ ครับขี้เล่นหน่อยนะครับ กำลังโตครับ ถัดมานี่ก็จะเป็น พลายแก้วครับ เนี่ยครับพลายแก้วครับ พอใหญ่ของเราครับ งายาวครับ งาใหญ่ครับงายาวด้วยครับนิสัยดีเหมือนกันครับ เด็กๆเลี้ยงได้เด็กๆเอาได้ครับเลี้ยงได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ยังไม่เข้าป่าครับสักครู่ก็ เอาเข้าป่าแล้วครับ ไปลามไว้กับร่มครับร่มไม้ครับ หาร่มดีๆครับ ทางนี้ก็ยังมีอีกครับสองเชือกครับ ทีมงาน ทีมงานรักช้างพลายครับเลี้ยงช้างแบบโบราณครับ ตามประเพณีครับ สืบสานกันไป ครับ สองเชือกนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นครับ ตัวนี้ วัยรุ่นครับ เนี่ยครับ กำลังเป็นหนุ่มครับ นี่ก็พอพันธุ์ครับผสมพันธุ์ได้ครับเชือกนี้ครับ ครับกันแล้วครับ อ่าครับสวยๆ เออ ครับนี่ผสมพันธุ์ได้ครับเชือกนี้ครับ หุ่นดีครับรูปหล่อ อันนี้ก็ ถัดกันมาหน่อยนึงครับ นะครับ นี่ก็เพิ่ง ผสมพันธุ์ได้เหมือนกันครับเชือกนี้ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะเอาไปผสมพันธุ์กับน้องจอยครับ ผลิตลูกผลิตหลานครับ บรรยากาศเช้าๆครับถัดมาอีกหน่อยนึงครับนี่พ่อใหญ่ของเราอีกครับอีกเชือกครับ ครับ พลายล้วนๆครับอยู่ตรงนี้ครับ หกเจ็ดเชือกครับ อืมพ่อใหญ่ของเราครับ ครับ อืม <coughs> ครับพ่อใหญ่ของเราครับ นี่อายุเยอะแล้วครับ ร่างกายยังแข็งแรงครับ ครับผม ครับ บรรยากาศเช้าๆของเราก็จะประมาณนี้ครับแถวนี้ครับ วันนี้อากาศสดชื่นเย็นดีครับ ครับ ใครจะมาเยี่ยมชมได้ครับทุกวันนี้ครับ จะต้องระวังโควิดสักหน่อยครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ